ของดี แรร์ไอเทมมาอีกแล้ว
อีกแล้ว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 
<laughs> เชฟในตำนานนะครับ วันนี้บอกเลยว่าหนึ่งเดียวหนึ่งคัน
ค่ะ ในใจคุณ
โอ้โหนะสีน้ำเงินครับโคตรสวย
ค่ะ สวยมาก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 
นะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะหนึ่งปีแรกไปผ่อนเพียงแค่
ค่ะ สามพันสี่ร้อยบาทจ้า
โอ้โหนะฮะวันนี้จัดโปรโมชั่นนะครับผมดอกเบี้ย
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนนะสำหรับลูกค้า เอฟ ซี พวกเราใครเปิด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 ใครเปิดเจอคลิปนี้
ค่ะ
<laughs> นะโทรหาเรา
ค่ะ
ทักหาเราเดี๋ยวเราจัดให้นะครับนะรถเข้าใหม่น้องใบบัวจ๋า
ได้เลย ค่ะ จ้า
สวยไหม
สวย
สวยเป็นคนขายเลยโอ้โห
ใช่ไหมทั้งสวยทั้งเท่ทั้งหล่อในเวลาเดียวกันครบจบในตัวเดียว
โคตรงาม ออกไปดีสาวกิ๊ดบิดเบิ้ม
แบบเหยียบเท้าเขา
ใช่ โอ้ยสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะใบละบัวบัวละใบสามแปดจ้า
เออโหนะชื่อนี้เสียไม่ได้
ค่ะ
<laughs> นะครับขายหน้าไปว่า
ใครไม่ได้
ขายไม่ได้ ขายไม่ได้ มานะครับวันนี้บอกเลยครับ เอฟ ซี จ๋า
ค่ะ
รถเข้าใหม่นะครับวันนี้ไม่หกหมื่นนะครับเป็นปีสิบเก้าสีน้ำเงินโคตรสวยสีเดิมด้วยนะ
ค่ะ สีเดิม
รถมาตอนเช้าครับตอนรีวิวเลยล้างปุ๊บจัดเลยครับนะ
รีวิวตอนสาย ใช่ค่ะ
มันมาน้อย
แมน
ใครใครเจอก่อนก็ได้ก่อนแหละเอาอย่างนี้นะครับ
แมนผู้ใดจองที่หลังเจ้านั่งล่อโลด
โอเคอ่ะวันนี้เรามากับรุ่นอะไรครับน้องใบบัว
เออ ค่ะ เชฟโรเล็ตโคโลราโด สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเก้า จ้า
อาหาเสียงดังฟังชัดเจนนะครับผมนะกับราคาขายวันนี้เพียงแค่
ค่ะ สี่แสนห้าพันบาท
โอ้โหสี่แสนห้านะครับ
ค่ะ
ห้าพันนะไม่ใช่ห้าหมื่น
ห้าพันค่ะ สี่แสนห้าพันค่ะ
<laughs> จ้าสวัสดีกับเราวันนี้ออกรถเพียงแค่
ศูนย์บาท
แม่ศูนย์มีเอื้อนนะ ศูนย์บาท
มัน มันต้องคอลึกไม่ใช่มันต้องมีลูกคอ
เออ จะลูกคอครับนะ
ลูกคอค่ะ
อย่าลึกนะอย่าออกไม่ได้ <laughs> นะสิบสองเดือนแรกไปผ่อนเพียงแค่
สามพันสี่ร้อยบาท
อ่านะครับก็ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไปสิบสองเดือน
ค่ะ ค่ะ
น้องใบละบัวบัวละใบนะครับผมนะช่วยผ่อนเอกสิบสองเดือน
จัดให้ สิบสองเดือน
นะครับช่วยกันนะฮะแล้วก็ปีหน้าฝาใหม่นะฮะค่อยไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อยบาทจ้า
โอ้โหนะผ่อนถูกกับดีแม็กบีโก้นะครับนะฮะแล้วก็มีบัตรน้ำมันมูลค่าให้อีก
ค่ะ หนึ่งพันบาทสวยๆ
ไป รถก็หล่อโปรก็ดีคนขายก็หล่อแม่ค้าก็สวยโอ้โหนะชมกันเองและชั่วโมงนี้
โอ้ สวยสวยไม่ไหว ค่ะ ไม่มีใครชม
<laughs> อ่ะมาดูรถดีกว่าครับคันนี้สีน้ำเงินนะครับโคตร
ค่ะ สีน้ำเงินสวยสีเดิม
สวยเดิมทั้งคันนะครับไฟหน้าอย่างนี้อยู่แล้วครับโฉมนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียม
ค่ะ ทั้งคัน ค่ะ ค่ะ
นะครับก็มาแบบนี้คันนี้เป็นตัว แอล ที นะครับแล้วก็ดูล้อก่อนอ่า
จ้า ไหน
อันนี้เขาแต่งมาแล้ว
โอ้โห
นะฮะก็เป็นล้อเอ่อใบพัดก้านอะไรไม่รู้ครับนะตามนี้เลย
ใบพัด ค่ะ ค่ะ
นะครับใครเรียกถูกใครเป็นกูรูบอกด้วยเป็นลายอะไรนะ
ค่ะ
เรียกไม่ถูกนะแต่วันนี้นะครับน้องใบละบัวบัวละใบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีแม็กนะครับให้ลูกค้าเปลี่ยนอยู่สี่ลาย
สี่ร้อยเลย
นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า
มีลายอยู่สี่ลายนะ ที สามเจ็ดอาร์
ฟรี
พี เอฟ วันอาร์
ฟรี
อี สามศูนย์สี่
ฟรี
อี แปดหรือจะเอาอันนี้
ฟรี ฟรี
เออ
เออ
จัดไป
จัดไป
นะเจ้าของเดิมมีคิ้ววันสารมาให้
โอ้สวยสวย
นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว
มีไฟเลี้ยว
ไม่ชอบตีทิ้งได้ไหม
ได้แล้วแต่ลูกค้าเลย
นะขับรถไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยวกันนะมาดูภายในนะครับคันนี้น้องใบบัวบุรใบจ๋า
จ๋า
ไม่หกหมื่นเก้าแล้วครับ
โอ้โห
หน้าจอมีบลูทูธนะครับเชื่อมกับสมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่น
ค่ะ
ระบบนะเป็นหกเกียร์นะครับเดินหน้าหกนะครับถอยหลังหนึ่งเป็นเจ็ดเกียร์แอร์แบ็กมีให้สองลูกนะครับกระจกไฟฟ้าเป็นทั้งประตูและมองข้างไฟฟ้าทั้งหมดเลยไฟเปิดตรงนี้เด้อนะครับจะไปหาตรงนี้นะนะครับ
ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า แล้วเบื้องของเขาเห็นมาเป็นเขาโมโหเนาะหมุนอยู่หันละ
บง เอา รถยุโรปนะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านในช่องเขานะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับสามารถพับได้แบบนี้ครับ
ค่ะ
ไหนล่ะครับโอ้โหครับกดผิดใส่แผ่นมองไม่เห็น
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอ้า เกือบแล้วไม่ได้มุกนะกดผิด <laughs> ไม่ออกเอาดูตะเข็บใบบัวเป็นไงสวยไหม
ค่ะ สวยค่ะเรียงคม
ดูดูนี่ครับ นี่ครับทำไมออกเยอะจังเนี่ย
ชัด
<laughs> ออกเยอะจังเนี่ยเดี๋ยวนะออกเยอะจังเนี่ยโอ้นะฮะก็คือ body เนี่ยสวย
บอดี้สวยค่ะ
ไม่มีอุบัติเหตุไม่เคยชนน้ำเอ้ย
ค่ะ ไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยไฟไหม้ไม่เคยโน่นไม่เคยนี่โอ้ยสวยค่ะ
จมลงจมน้ำ จ้ะ อ่า ดูแคบหน่อยนะใบบัว
มาค่ะ
นี่แคบจ้ะเห็นไหมอันนี้ฝาครอบแบตมันอยู่นิดนึงไงอ่ะช่างมันอ่ะนะครับ <laughs> น็อตเดิมนะครับไม่มีการกงการแกะแสดงว่ารถเดิมๆ
ค่ะ รถเดิมๆค่ะ
นะครับแคบเปิดได้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีนะครับการชนการตามมาเลยเนี่ยมันจะมีรอยแกะรอยขันอันนี้คือเดิมนะครับฟังเสียง
ค่ะ ค่ะ บางเดิมทั้งคัน
บางเดิมนี่ฮะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
คันนี้เป็นตัวทีครับกันชนเดิมมาให้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครถอดออกนะตัวนี้วัยรุ่นจ๋า
จ๋า
มันจะโบ
มันอะไรโบ
รู
รูอะไร
รูกันท้ายรูเออนะครับ
อ๋อรูกระท้ายมันจะโบ
จ้ะ ก็คือถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยมันจะมันจะไม่มีอ่าให้ให้ให้รูนะแต่อันนี้ถอดปุ๊บโบต้องหาแผ่นปิดท้ายใส่ก็พันกว่าบาท
ค่ะ อ่ะ มีมีรู อ่ะ ใช่ถ้าลูกค้าอยากถอดถอดเองแต่ว่าไปปิดรูโบเองนะคะเออ
นะครับ ไปหาไปหาที่ปิดเอง
ค่ะ
นะหรือว่าจะให้เราปิดให้ก็ได้นะครับยินดี
ค่ะ แล้วก็แม็กไลเนอร์เป็นไงจ้าเดิมๆค่ะ
ไปเลย โคโลโดตรงรุ่นนะครับนี่ น้องใบลาบัวจ๋าดูนะ
จ๋า
นะครับเม็ดอาร์คนะครับชัดเจนอย่างนี้คือรถเดิมแน่นอนนะครับฝั่งซ้ายก็เหมือนกันนะครับสองจุดนะครับ
ค่ะ จ้า ค่ะ
อ่านะครับทำไมเราให้ดูเม็ดอาร์คนะครับให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมันมีการโป๊ะการอะไรหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
น้องว่าเปิดฝั่งซ้ายหน่อยจ้ะ
เปิดค่ะเปิด
นี่ เปิดนะครับเปิดนะฮะ
จ้า
นี่เปิดให้หมดสิครับเปิดตาปลาโอ้เปิดให้หมดดีนะสำคัญเลยนี่น้องใบบัว
อะไรอะคะ
แผ่นเพจไง
โอ้โหไม่มีซื้อขายไม่ได้นะนี่
ต้องมีเอาแหกแหกอีกแหกอีก
ต้องมี แหกแหกอะไรคะ
แหกตะเข็บประตู
อ๋อ
จะแหกอะไรล่ะครับเออ
อ่ะค่ะนี่ตะเข็บประตูเนาะ
จ้ะ
ชัดคมเดิมเรียงสวยงาม
โอ้โห นะ เราให้ดูเรื่องพวก body ต่างๆนะครับแบบนี้คือรถเดิมโรงงานนะครับประตูเปิดประตูปิดเปิดไว้เปิดไว้เปิดไว้เออนะครับไปเลย
ค่ะ แมน อ่ะเปิดไว้เปิดไว้โอ้
นี่ครับเราแบบทำแบบขายเป็นป้ายแดงเลยมา
ค่ะ
<laughs> นี่ห้องเครื่องครับคันนี้เป็นดีเซลนะครับ
ค่ะ
สองจุดห้า นะครับเดิมๆโรงงานท่อก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับใส่แค่ล้ออย่างเดียวนะครับเม็ดอาร์คอีกเช่นเคยนี่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สี่นะครับ
ครบฝั่งนี้ครบไหมอ่ะ
น็อตไม่เคยแกะไปดูดิอ่ะกล้องไปกล้องไป
อ่ะครบไหม หนึ่งสองสามสี่
เออห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวไม่ได้อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> น็อตเป็นไง
อ่ะอันนี้ล็อกแก้บเหรอตรงนี้นะเดิมค่ะไม่มี
เดิม ครับผมนะฮะฝากระโปรงนี่ครับเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับนะ
ไม่มีไข คมชัด
ดูได้ทั้งคันเลยครับถ้าเกิดว่ารถเดิมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากระโปรงต้องหยิกเข้านะอ่านะครับหยิกเข้าไหม
โอ้ยเข้าจานลึกอ๋อเหรออ๋อ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หยิกหยิกมั่วดิโอ้โห
ตรงนี้อ๋อเป็นรอยเล็บอ่ะ
หยิกมั่วเลยโอ้โหทำทำเหมือนกูรูนะเขาหยิกก็หยิกตามเขา
ไม่รู้
เอออ่ะนะอยากได้บอกเลยว่า
มา
แรร์ไอเทมนะครับของดีหายาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเปิดเจอเนี่ยฮะรีบโทรเลยครับ
รีบจอง
นะรีบจองครับนะ
โอ้ซาร่าจองภายในสิบนาทีนี้
เอาไปเลยทันทีพร้อมหนี้สิน
โอ้
<laughs> นะครับกับเชฟโรเลต
โคโลราโด สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบเก้า จ้า
ราคาขายวันนี้เพียงแค่
สี่แสนห้าพัน บาท
ออกรถกี่บาทครับ
ศูนย์บาท
โอ้นะฮะสิบสองเดือนแรกไปผ่อนเท่าไหร่จ้า
สามพันสี่ร้อยถูกไหม
ถูกแล้ว
สามพันสี่ร้อยบาท
<laughs> หลังจากนั้นนะครับค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
สับสน เจ็ดพันเก้าร้อยบาทจ้า
โอ้โหนะครับพร้อมบัตรบัตรเอก
หนึ่งพันบาทจ้า
แล้วก็ใครโทรหาเราสองคนหรือว่าทีมงานของเราจองผ่านทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่นะครับรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับผมจองวันนี้นะครับค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกอเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้
ค่ะ จ้า ค่ะ ฟรี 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 ฟรี
ประดับยนต์ให้ส่งรถให้ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้
ฟรี ฟรี ฟรี
รับประกันหลังการขายดับเบิลสมาร์ท
หนึ่งปีเต็ม หนึ่งปีเต็ม
จองวันที่ลุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์
โอ้หนึ่งคันจ้าเลยครับอ่ะ
จ้า
น้องใบบัวฝาก เอฟ ซี หน่อยครับผม
ค่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเราที่มีรถเข้ามาเนี่ยให้กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็กดถูกใจเพจให้ด้วยนะจ๊ะ
จ้า อืม จ้านะครับ
ค่ะสำหรับท่านอื่นที่อยากติดตามแบบคลิปสั้นๆกว่านี้เนาะก็จะเป็นช่องทาง TikTok
อ่า
อ่ามีอยู่สามชื่อด้วยกันเอ
จ้า
ซี ซี Motor สาแก้วภาษาอังกฤษ เอ ซีซี
จ้า
Motor ภาษาไทยและเอ
ครับผม
ซี ซี Motor เอส เคจ้า
ฝากฝากช่องจ่าด้วย TikTok นะจ่า
ฝากช่องจ่า
จ่าเข้มรถซิ่ง
จ่าเข้มรถซิ่ง
อืมนะครับคุณตามตอนนี้สี่ล้านห้าครับ
ค่ะ โอ้
โอ้โห
เขาตามทวงหนี้หรือเปล่า
ยังไม่มา <laughs>
<laughs>
อ้าวต่ออีกอันนึงอีกมายัง
หมดแล้ว
ช่องทางการติดต่อของเรา
อ่ะ
มีลิงก์ไลน์อยู่ด้านบนใช่ไหม
ลิงก์ล่างอยู่ด้านบนเป็นเฟซ
เบอร์โทรอ่าเบอร์โทรด้านล่างครับโทรได้
ค่ะ
add ไลน์มาหาพวกเราได้นะครับเดี๋ยวเราบริการให้ทุกอย่าง
ได้จ้า ฟรี
เออนะครับ
ทุกค่าดำเนินการ
นะฮะอยากได้ก็โทรหา
ค่ะ
อยากปรึกษาก็โทรมาได้เออ
อยากยืมเงิน
ไปไกลเลยครับ
<laughs> ช็อตจังเลยค่ะช่วงนี้
นะ ผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับทำงานก็ช่วยๆกันนะครับมาอยากได้ก็จัดไป
ค่ะ
ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะเดี๋ยวไปส่งถึงหน้าหัวกระไดบ้านเลย
ค่ะ โอ้โห
นะ ตัดตัดอ้อยอยู่รถมาส่งครับเออ
เข้าไปในป่าอ้อยเลย
เออคือฝาไม่เลยนะครับอยู่โรงงานไปส่งหน้าป้อมยามอ่านะครับ
ค่ะ
นะถ้าอยู่ในน้ำส่งไม่ได้
ส่งส่งในน้ำ
<laughs> ลูกค้าดำน้ำหาปลาอยู่ไงอาชีพประมง
อาชีพประมง บริการทุกระดับประทับใจ
ลูกค้า ลูกค้าครับน้ำกำลังท่วมรถครับทำไมเอารถมาส่งครับ
ผมมาเอาทางครับผมเอาแล้ว
อ้าวอยากได้โทรมาเดี๋ยวจ่าเข้มกับน้องใบละบัวบัวระบายจัดให้
ค่ะ ค่ะ จัดให้
รับรถแน่นอน
แก้ว
จวด